วันนี้จะมาพูดเรื่อง edens zero คุมะ เรื่องที่มายุพูดมีเนื้อหา spoil ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบ spoil ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบ manga แนวมิตรภาพ กดปิดไปได้เลยคุมะ ธีมของเรื่องนี้เป็นแนวอวกาศ ไม่ใช่แนวไฟไฟ แต่เป็นแนวแฟนตาซีที่มีเนื้อหาอยู่บนอวกาศคุมะ พระเอกมีพลังแรงโน้มถ่วง ส่วนนางเอกมีพลังพิเศษ OP มากๆเลยคุมะ มายุชอบพระรองคุมะ มีความสามารถ Machina Maker สามารถปรับแต่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สัมผัสคุมะ พระรองความสามารถอ่อนสุดในกลุ่มแล้วคุมะ พระรองมี2คนในไทม์ไลน์เดียวกัน พระรองในเวอร์ชั่นปัจจุบันกับพระรองในเวอร์ชั่น50 ปีก่อนคุมะ พระรองเวอร์ชั่นปัจจุบันน่าจะเก่งสุดๆเลยคุมะ จากคำบอกเล่าของนางเอกที่ช่วยแฮปปี้ แถมมีคนรู้จักเยอะ เป็นคนมีชื่อเสียงคุมะ แต่ใน manga โผล่มาแค่ครั้งเดียวเองคุมะ ตอนที่ติดต่อหานางเอกว่าสบายดี แล้วก็ไม่มีบทอีกเลยคุมะ หลังจากที่พระรองเวอร์ชัน50 ปีก่อน เจอกับตัวเองเวอร์ชันปัจจุบัน เห็นตัวเองผมเริ่มล้านเลยต้องเปลี่ยนทรงผมเพราะไม่อยากผมล้านคุมะ กลุ่มพระเอกนอกจากพระเอกนางเอกพระรอง ก็มี2มัดคอตสี่ดาวประกายแสง แล้วก็ตัวละครสมทบคุมะ หลักๆก็จะประมาณนี้คุมะ มัดคอตมี2ตัวคุมะ น้องแมวแฮปปี้แฮปปี้ตัวนี้คนละตัวกับแฮปปี้ในเรื่อง Fairy Tail นะคุมะ อย่างในเรื่อง Fairy Tail จะมีภูจากเรื่องเลฟ แต่มันก็คนละภูกันใช่ไหมคุมะ คนแต่งเขาอยากให้มัดคอตเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่มาอยู่ในเรื่องเดียวกันคุมะ เพื่อดึงแฟนๆเรื่องเก่าให้มาอ่านผลงานเรื่องใหม่ มัดคอตตัวใหม่ชื่อพีโน่ ความสามารถคือสลายพลังจักรกลได้คุมะ สี่ดาวประกายแสง เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของกลุ่มคุมะ ทั้ง4คนเคยอยู่กลุ่มเดียวกับพ่อพระเอก แต่ตอนนี้ย้ายข้าง มาสนับสนุนพระเอกแทนคุมะ ตัวละครสมทบ เวลาจบบทตัวร้ายก็จะย้ายฝั่ง แล้วก็จะมีเหตุต้องมาช่วยพระเอกสู้ เลยต้องติดต่อยห้อยตามมาด้วยคุมะ ตัวละครหน้าคล้าย อย่างที่มายุบอก คนแต่งเขาอยากจะดึงฐานแฟนเก่ามาอ่านเรื่องใหม่คุมะ เลยเอาตัวละครตัวเดิมมาเขียนใหม่ อย่างเอลซ่าเป็นเอลซี่ เจลาเป็นจัสติส ถ้าท่านผู้ชมดูอนิเมะเอเดนซีโร่ตอนแรกๆ จะมีฉากนัตสึลูซี่ ทางอนิเมะไม่ได้ใส่เพิ่มเข้ามาเองนะคุมะ มีมาตั้งแต่ใน manga แล้ว ส่วนเนื้อเรื่องแนวเดียวกับวันพีซเลยคุมะ ตอนแรกเป็นแนวรวบรวมสมาชิก พอรวบรวมได้ครบก็มุ่งสู่แกนไลน์เพื่อเป็นราชาโจรสลัด ส่วนเรื่องเอเดนเซโร่ตอนแรกรวบรวมสมาชิก พวกพระเอกมีเป้าหมายที่จะไปหามาเธอร์ ใครก็ตามที่ไปพบมาเธอร์จะขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อ แล้วจะไปหามาเธอร์ได้ยังไงคุมะ เหมือนวันพีซเลยคุมะ ต้องมี log pose ชี้ไปตามเกาะต่างๆ เกาะสุดท้ายก็จะไปถึงวันพีซคุมะ เรื่องเอเดนเซโร่ก็ทำแบบนี้เหมือนกันคุมะ พระเอกได้เครื่องนำทางมา มันจะชี้ไปดาวต่างๆ จุดสุดท้ายที่ชี้ไปจะไปเจอมาเธอร์คุมะ ก็จะเป็นเรื่องราวการผจญภัยในอวกาศ และเรื่องไม่ยืดคุมะหนึ่งเล่มเท่ากับจบหนึ่งบท ตัวอย่างภาคดิจิทัลิส พวกพระเอกกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพรรคพวก ไปตามหาเฮอร์มิต ขอโทษคุมะ มายุขึ้นรูปผิด เป็นเรื่องราวเข้าไปในโลกในเกม คนแต่งเรื่องบอกว่าอยากจะมีเนื้อหาในดาวดวงนี้ให้เยอะกว่านี้ แต่ด้วยตัวบทเลยต้องตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกคุมะ ภาคที่มายุชอบที่สุด ภาคจักรวาลซากุระคุมะ คือเป็นตอนที่เฉลยพลังของนางเอก ตัวร้ายของภาคนี้เล่นพังยันพระเอกทั้งลำ แถมพระรองก็แขนขาด จบด้วยตัวร้ายยิงหัวพระเอกตายคุมะ ตอนแรกมายุก็คิด เดี๋ยวพระเอกมันก็ฟื้น พระรองก็ไปหาออโตเมลใส่ พลังมิตรภาพ แต่ไม่ใช่คุมะ อยู่ๆนางเอกก็มีพลังย้อนเวลาได้เฉย จะโกงไปแล้วคุมะ ภาคนี้มี2เล่มคุมะ เล่มแรกจบแบบ bad end เล่ม2เล่นแบบ New Game Plus นางเอกรู้ว่าตัวเองจะเจอกับอะไร เลยหาวิธีรับมือสู้กับตัวร้ายคุมะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อนะคุมะ บอสใหญ่ของเรื่องนี้ตอนนี้คือพ่อพระเอกณปัจจุบัน แต่อนาคตจะมีบอสใหญ่กว่านี้ไหม ก็ไม่รู้คุมะ manga ตอนปัจจุบัน พวกพระเอกสู้กับลูกศิษย์ของพ่อพระเอกที่มีพลังแรงโน้มถ่วงเหมือนกันคุมะ ส่วนในอนิเมะตอนต่อไป ไม่รู้เขาจะตัดฉากนั้นไหมนะคุมะ ตอนนี้มีเนื้อหาค่อนข้าง service กับท่านผู้ชม เสียงเอฟเฟกต์ มาแน่นอนคุมะ เสียงเอฟเฟกต์ ที่ทุกคนได้ยิน ต้นฉบับมาจากเรื่อง Fairy Tail นะคุมะ พอ Edens Zero มาทำอนิเมะ คนแต่งคนเดียวกัน และเอาเสียงเอฟเฟกต์ ไปใช้ต่อคุมะ แต่มายุไม่สามารถเอาภาพประกอบมาให้ท่านผู้ชมดูได้คุมะ เพราะไม่รู้ว่าจะเซ็นเซอร์ยังไง แต่ แน่นอนคุมะ เป็นภาพ vtuberth คุมะ นางเอกเป็น vtuberth มีผู้ติดตามอยู่ 105 คนคุมะ ช่องน้องแมวสีฟ้า นางเอกโดนจับตัวพร้อมกับ vtuberth คนอื่นๆคุมะ แต่ด้วย skill นางเอกทำให้ทุกคนรอดมาได้คุมะ และ vtuberth ก็ช่วยโปรโมทนางเอกเป็นการตอบแทนคุมะ แต่นางเอกชอบถ่ายคลิปหลุดเฟรมตกขอบ เลยทำให้ช่องของตัวเองไม่ค่อยได้รับความนิยมคุมะ หลังจากคดี vtuberth จบ ก็ไม่รู้ยอด sub เพิ่มมาเท่าไหร่นะคุมะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Edens Zero ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ไปซื้อ manga มาอ่านกันนะคุมะ ที่มายุมาพูดเรื่องนี้เพราะหาเพื่อนคุยไม่ได้คุมะ อนาคตมายุจะทำเรื่องอื่นไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้มายุอินกับอนิเมะเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องที่มีคนพูดถึงเยอะ มายุก็ไม่พูดนะคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ